หรือบางคนที่แบบว่าพอเริ่มตัวเองทำทานทำบุญบ่อยๆรักษาศีลบ่อยๆโอ้ยฉันเข้าวัดตลอดฉันโอ้ยฉันเป็นคนถือศีลนะแล้วก็ไป โทษคนนู้นคนโอ้ยมึงนี่เลวมึงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ นี่ไม่ได้เรื่องไม่ทำบุญทำทานเลยไอ้นี่โอ้อยู่บ้านไม่เคยตักบาตรไม่เคยทำบุญ เนี่ย จะกลายเป็นว่าไป เพ่งโทษโพลธนาติเตียนคนอื่นอย่างเงี้ยจะกลายเป็นกรรมของเราอีกทีนี้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> ว่าโดยรวมโดยรวมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นพอเวลาตัวเองเริ่มเป็นคนดีเริ่มปฏิบัติแล้วเนี่ย มันจะติดดีมันจะกลายโอ้ยฉันนี่ดีเลิศประเสริฐศรีคนอื่นแม่งเลวไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น ก็จะกลายเป็นคนไม่น่ารักอีกทีเนี้ยนี่เราก็ต้องรู้ว่าเออ
ใช่ ท่าน
เขาไม่ดีก็เป็นความไม่ดีของเขา คือกรรมของเขาเป็นการกระทำของเขาก็เป็นกรรมของเขาแต่ถ้าเราเอาใจเราไปใส่กับเขาเนี่ยเป็นกรรมของเราแหละ
จริงๆท่านท่านพูดมาถูกเลยเลยหนูกับสามีบ่อย เราอยากให้เขาตื่นตักบาตรกับเราทำไมเนาะเวลาไอ้ตกปลาทำบาปนี่ทำไมเขาเนี่ยจะชอบมีปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยจริงๆนั่น
อืม
ท่านพูดมาถูกเลยหนูจะเมื่อไหร่จะไป ไปตักบาตรทำไมขี้เกียจเนาะจัด หนูจะมีปัญหากับสามีตลอดเลยเลยนะคะเรื่องเนี้ย
อืม บางทีเราก็
ไปวัดกับหนูหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็บังคับเขาไม่ได้หนูก็ปลงแล้วล่ะค่ะ
บังคับเขาไม่ได้หรอก อืม อืม
เขาไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
ใช่
หนูทำคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่แบบว่า ถึงเวลาเหมือนกับว่าบุญกุศลของเขาหรือ เราทำบ่อยๆจนมากเข้ามาเข้าบางทีเขาว่าเริ่มซึมซับอย่างนี้เดี๋ยวเขาทำของเขาเอง เรามีหน้าที่แค่แนะนำถ้าแนะนำแล้วเขาไม่ทำก็ปล่อยผ่าน
จะเป็นอย่างนี้ตลอดจนหนูหนูคิดนะท่านพระอาจารย์จริงๆเลยหนูคิดว่า
อืม
ศีลไม่เสมอกันกับหนูสงสัยต้องเลิกกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดนะคะคิดแบบคนที่แบบว่า
อืม
คนธรรมดาคิดกันน่ะ
อืมมันก็เป็นไปได้เพราะว่า
หนูว่าหนูจะเลิกกับคนนี้
ถ้าศีลไม่เสมอกันก็มีโอกาส
ศีลไม่เสมอกับหนูทำไมเนี่ยจริงๆอ่ะพี่จริงๆนะ
อืม
ว่าทำไมเมื่อไรจะตื่นดักตักบาตรไอเราก็ตื่นตักบาตรไปวัดกับหนูหน่อยนะทำไมชอบตกปลาจะทะเลาะกันตลอดเลยค่ะท่าน ทำไมชอบไปตกปลาทำไมชอบไปฆ่าสัตว์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ทีนี้เราก็จะทุกข์ของเราเองอีก
นั่นแหละหนูแล้วปล่อยวางแล้วล่ะค่ะตอนนี้หนูมาปฏิบัติธรรมหนูก็จะปล่อยแล้วจะไม่บังคับเขาแล้วค่ะหนูจะทำในสิ่งที่หนูอยากทำให้สบายใจเขาแล้วค่ะ
อืม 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 แนะนำในส่วนที่เราแนะนำได้ส่วนเขาจะทำไม่ทำเป็นเรื่องของเขาแล้ว
ค่ะ
เราทำมีหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราก็คืออ่ะแนะนำสิ่งที่ดี
จริงๆพระอาจารย์พูดมาก็ต้อง
ถ้าเขาฟัง เขาฟังไม่ฟังไม่เป็นไร <laughs> ช่างเขาอย่างเงี้ย
เปล่งเลยเนี่ยเมื่อกี้
ไม่พร้อมหรือเขาใจเขาไม่ไป
แต่โชคดีแล้วที่เขาคุยง่ายคือมาปฏิบัติธรรมนะดูแลดูแลลูกให้หน่อยดูแลบ้านให้หน่อยเขาก็ทำนะคะพระอาจารย์ในเรื่องนี้เขาทำโดยที่ไม่ไม่ไม่ขัดนะ
อืม
ไม่มีเราเขาก็ทำเนาะ
ค่ะเขาไม่ทำเขาไม่มาวัดแต่ว่าเขาไม่เคยขัดเรานะคะ
อืมก็ดีอันนี้ก็ดีนะ
ไม่เคยขัด
เราก็มีหน้าที่รักษาจิตใจของเราก็พอละ